สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรัฐิติกาล อยู่สุข รหัสนักศึกษา 660214 sec 1 ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Endocrine System ค่ะ หรือระบบต่อมไร้ท่อค่ะ Endocrine System นะคะ ระบบต่อมไร้ท่อที่มีความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เกี่ยวกับกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆ ในร่างกาย เช่น การควบคุมปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์ การขนส่งสารเข้าออกในเซลล์ มีผลต่อการเจริญเติบโต การใช้พลังงาน การสืบพันธุ์ ตลอดจนการตอบสนองทางด้านอารมณ์อีกด้วยค่ะ ต่อมไร้ท่อจะขับสารคัดหลั่ง ซึ่งสารเคมีที่เรียกว่าฮอร์โมนค่ะ ที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตอย่างมากค่ะ ต่อมานะคะ หน้าที่ของต่อมไร้ท่อค่ะ การสืบพันธุ์ฮอร์โมนจากระบบสืบพันธุ์ เช่น แอนโดรเจน เอสโตรเจน หรือโปรเจสเตอโรนนะคะ ฮอร์โมนเหล่านี้นะคะจะช่วยควบคุมการเจริญเติบโต การเปลี่ยนแปลงตามวัยของอวัยวะสืบพันธุ์ เช่น การสร้างอสุจิ การตั้งครรภ์ การคลอด เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างต่อมไร้ท่อของร่างกายมนุษย์นะคะ เช่น ต่อมไทรอยด์ ไทมัส แพนครีอัส หรือว่าตับอ่อนค่ะ ต่อมหมวกไต รังไข่เพศหญิง อัณฑะเพศชายค่ะ ต่อมาเป็นการจำแนกของฮอร์โมนนะคะ มีทั้งต่อมไร้ท่อที่จำเป็นและไม่จำเป็นค่ะ ต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะ มีฮอร์โมนต่อมใต้สมองส่วนหน้าคือ Growth Hormone หรือว่า GH และโปรแลคติน PRL ค่ะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนต่อมใต้สมองส่วนหน้าที่สำคัญค่ะ Growth Hormone หรือว่า GH นะคะ Affect the growth of muscle of the long bone of the body นะคะ คือการเจริญเติบโตของกระดูก ทำให้เกิดการเจริญเติบโตที่สูงขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ Gigantism นะคะ การหลั่งฮอร์โมนการเจริญเติบโตมากไป พบในเด็ก มีลักษณะเฉพาะคือการเจริญเติบโตของกระดูกตามสัดส่วน ทั้งความยาวและความกว้างของกระดูกเพิ่มขึ้นค่ะ Acromegaly นะคะ การหลั่งฮอร์โมนการเจริญเติบโตมากไป พบได้ในผู้ใหญ่ ลักษณะเฉพาะคือ กระดูกเจริญเติบโตมากเกินไป และเนื้อเยื่อหนาขึ้น กะโหลกศีรษะใบหน้า นิ้วมือนิ้วเท้าใหญ่ขึ้นค่ะ Dwarfism นะคะ หรือว่าคนแคระ เกิดจากการขาดฮอร์โมนการเจริญเติบโต มักเกิดขึ้นในเด็ก ลักษณะเฉพาะคือเติบโตช้าๆ หรือว่าเจ้าตัวน้อย สัดส่วนร่างกายปกติ สติปัญญาวัยแรกรุ่นอาจจะล่าช้าค่ะ Simmonds disease นะคะ เกิดในผู้ใหญ่ ลักษณะเฉพาะคืออัตราการเผาผลาญต่ำ ความเครียด ความผอมค่ะ Neurohypophysis นะคะ เกิดจากการพัฒนาจาก Neuroectoderm ค่ะ หรือว่า CNS ประกอบด้วย 3 ส่วน ไม่สังเคราะห์ฮอร์โมน จัดเก็บและปล่อยสารคัดหลั่งจากไฮโปทาลามัสค่ะ ฮอร์โมนต่อมใต้สมองส่วนหลังนะคะ หรือว่าฮอร์โมนต่อต้านการขับปัสสาวะ หรือว่า ADH ค่ะ เป็นการหดตัวของหลอดเลือด การดูดซึมกลับปัสสาวะออกจากร่างกายน้อยลงค่ะ ต่อมาเกี่ยวกับการหลั่ง ADH นะคะ โรคเบาจืดคือการหลั่ง ADH น้อย ปัสสาวะมาก กลุ่มอาการของฮอร์โมนต่อต้านการขับปัสสาวะที่ไม่เหมาะสมนะคะ คือการหลั่ง ADH มากไป น้ำในร่างกายมากเกินไปค่ะ ต่อมไพเนียลมีขนาดเล็ก รูปร่างเหมือนกรวย โครงสร้างที่ติดอยู่กับส่วนหลังของอีพิทาลามัส เชื่อมต่อกับสมองด้วยก้านต่อมไพเนียล ไพเนียลแกลนด์นะคะ ประกอบด้วยเซลล์ 2 ประเภทหลักค่ะ คือ 1 ไพเนียลโลไซต์ พบ 95% ของเซลล์ หลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินเป็นหลักค่ะ 2 นะคะ กลาเซลล์หรือเซลล์คั่นระหว่างหน้า มีจำนวนมากขึ้นในก้านต่อมค่ะ ฮอร์โมนของต่อมไพเนียลนะคะ เริ่มต้นจากไพเนียลโลไซต์ต่อมาหลั่งเป็นเมลาโทนินค่ะ จึงได้การควบคุมนาฬิกาของร่างกาย ต่อมานะคะ ไทมัสแกลนด์ ตั้งอยู่ในช่องกลางทรวงอก โครงสร้างสองซีก ขนาดของต่อมไทมัสแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะ เจริญที่สุดคือหลังคลอด ขนาดและกิจกรรมจะลดลงเมื่ออายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลังวัยแรกรุ่นค่ะ ไทมัสแกลนด์นะคะ ประกอบด้วย 2 ส่วนค่ะ คือ 1 Cortex of Thymus คือการย้อมสีเข้มประกอบด้วยเซลล์ทีลิมโฟไซต์หรือว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวค่ะ เป็นจำนวนมาก 2 คือ Medulla of Thymus คือการย้อมสีที่ซีดกว่า ประกอบด้วยเซลล์ร่างแหเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าคลังข้อมูลของฮัสเซลค่ะ ต่อมาเป็นความผิดปกติของต่อมไทมัสนะคะ คือโรคต่อมไทมัส คือการพิการแต่กำเนิด ต่อมไทมัสไม่เจริญตามธรรมชาติ จึงทำให้เกิดภาวะพร่องไมโมซินค่ะ ต่อมาคือภาวะการพร่องการทำงานของเซลล์ทีเพิ่มความอ่อนไหวต่อการติดเชื้อค่ะ จึงมีโอกาสติดเชื้อในกระแสเลือดได้ค่ะ ต่อมาเป็นต่อมไทรอยด์นะคะ คือต่อมใหญ่ที่คอ รูปร่างคล้ายผีเสื้อหรือตัว H เนื่องจากมีกลีบด้านซ้ายและด้านขวาเชื่อมต่อกัน ตั้งอยู่บริเวณส่วนล่างของกล่องเสียงและบริเวณด้านหน้าของหลอดลมค่ะ Graves' disease นะคะ เกิดจากต่อมไทรอยด์ขยายขึ้น น้ำหนักลด ความอยากอาหารเพิ่มขึ้น สมาธิสั้น อัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจเพิ่มขึ้นค่ะ ความผิดปกติของฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำ Cretinism เด็กนะคะ พัฒนาการช้ากว่าปกติ การเจริญเติบโตและพัฒนาทางเพศช้า ทำให้ปัญญาอ่อนค่ะ และภาวะบวมน้ำนะคะ เกิดในผู้ใหญ่ค่ะ อัตราการเผาผลาญต่ำ ความแข็งแรงทางด้านจิตใจและร่างกายน้อยลงค่ะ ทำให้บวมน้ำบริเวณผิวหนัง ทนความหนาวไม่ค่อยได้ค่ะ แพนครีแอสหรือว่าตับอ่อนนะคะ อวัยวะที่มีลักษณะยาวเป็นรูพรุน เป็นปุ่ม ตั้งอยู่ระหว่างลำไส้เล็กส่วนต้นและม้าม และอยู่ด้านหลังกระเพาะอาหารค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมหมวกไต อวัยวะหลังเยื่อบุช่องท้อง ฝังตัวอยู่ในไขมันและพังผืดค่ะ จับคู่ยึดบนพื้นผิวด้านบนของไตแต่ละข้างค่ะ ต่อมหมวกไตรูปทรงพีระมิด และมีรูปร่างโค้งมนค่ะ ยกตัวอย่างความผิดปกติของเปลือกต่อมหมวกไตนะคะ คือ Cushing syndrome ค่ะ ฮอร์โมนคอร์ติซอลมากเกินไป สำคัญของอาการคือหน้าพระจันทร์ ลายสีม่วงประจำเดือนค่ะ